ถ่ายอ่ะละ สายที่สองสายที่สอง
ฮัลโหลสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลเต้
ครับผมครับ
อยากได้กางเกงดำเต้
กางเกงดำผมไม่ได้ขายครับผมเอาไว้ใส่ครับผมครับ
จ้า
เห็นพี่โทรมาจังเลยครับเมื่อวานก็โทรมาผมพอดีผมจะทำงานผมไม่มีเวลาทำงานเลย
ไม่
พี่เป็นอะไรมากปะครับ
ไม่อยากได้กางเกงดำของเต้อะเห็นเต้อยู่ในยูทูบอ่ะ
อ๋ออยู่ในนี้เห็นอยู่ใน YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋ออยากได้กางเกงดำเหรอครับ
ใช่อยากได้มากๆเลยของเต้อะ
รอไปที่
เอาแบบที่ซื้อ เอาแบบที่ใส่แล้วอ่ะ
เอาที่ใส่แล้วด้วยเหรอครับ แล้วที่ยังไม่ใส่ไม่เอาเหรอครับ
ไม่นะ
แต่ทำไมพี่ไม่
ไม่เอาเพราะว่า
ไปหาซื้อตามตลาดอะพี่
ไม่
ตามห้างก็ได้พี่
ไม่เอา ไม่เอาอยากได้ของเต้อะอยากได้เอาแบบที่เต้ใส่แล้วอ่ะ อยากได้เอามานอนหอมเปเธอ
อะไรนะครับไม่ได้ยินเลยครับ
อยากได้เอามานอนหอมเปเต้อะ อยาก ไปซื้อกับผู้ชาย10,000อ่ะ
พี่
ซื้อกับผู้ชาย10,000
อะไรหมื่นนะครับอะไรหมื่นนะฮะ
ไม่ซื้อกับผู้ชาย10,000ไง
ไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจ
ไม่ซื้อกับผู้ชาย10,000อ่ะผู้ชายอ่ะ เขาใส่กางเกงเขา ต้นซื้อกางเกงดำเขา10,000
อ๋อพี่ต้องไปหาซื้อที่อื่นนะครับที่นี่ไม่มีขายครับ ที่นี่ก็คือขายรถอย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดพี่อาการหนักพี่ก็ควรจะไปพบแพทย์นะครับ เพราะว่าผม ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพี่นะเพราะว่าพี่โทรมาบ่อยมากเลยผมไม่ใช่ว่าผม ก็ไม่ชอบหรอกพี่ผมทำมาหากิน
ต้นชอบ เธออะเต้
อะไรนะครับ
ต้นชอบเธออะอยากได้กางเกงของเธอ
<laughs> คือตอนนี้ครับผม ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ผมทำคลิปอยู่นะครับก็เวลาพี่พูดอะไรพี่ให้เกียรติหน่อยเมื่อวานพี่ก็จะเอารูปผมไปโพสต์ประจานผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่ ผมรู้จักพี่เหรอครับ
ก็
ผมไม่ได้รู้จัก
ลงแล้วอ่ะ
พี่เลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่จะเอารูปผมไปประจานโพสต์ประจาน เห็น
เพราะว่า
ข่มขู่กับน้องผมไว้
ต้นชอบกางเกงดำไง เพราะต้นชอบกางเกงดำของเธอไง
อ๋อแล้วอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ฮะ
อยู่ที่ไหนครับ
พอดี วันนี้หยุดงานพอดีจะ มาหาหลานอยู่ที่ระยอง
อ๋อมาที่ระยอง
ใช่มาหาหลานไงหลานทำงานอยู่ที่ระยองไง
อ๋อ เหรอ งั้นก็ไปซื้อกางเกงที่ระยองก็ได้นะครับ
อืม
กางเกงที่ระยองเยอะแยะเลย
ไม่อยากได้
XL ตัว L ตัว M ตัว S มีหมดฮะ
ไม่ครับอยากได้ของของเต้อะ
อยากได้ของเต้อีก แล้วจะทำไงดีครับ
แล้วอย่าไปหาได้ไหมอ่ะ
แต่ผมมีเมียแล้วนะผมมีเมียแล้วนะครับ
ก็ใช่ อ๋อก็ ต้นก็ไม่ได้เอาเมียเธอเนี่ยเอาเธอเนี่ย แล้วต้นก็อยากได้กางเกงดำของเธอก็แค่นั้นเอง
อ๋ออยากได้กางเกงเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าผมให้กางเกงแล้วผมเซ็นให้คือจบใช่ไหมครับ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าผมให้กางเกงแล้วคือจบใช่ไหมครับ ไม่โทรมารบกวนผมนะฮะไม่โทรมาคุกคามผมนะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ จบเลย ใช่ ใช่
อ๋อคือต้องการกางเกงอย่างเดียว
ใช่ ใช่กางเกงดำของเต้อะ
วันนี้รู้สึกว่าจะโทรมาสัก
ที่เต้ใส่อยู่เต้ยังซื้อ เต้ยังใส่อยู่ใช่ไหม
ใช่ผมใส่อยู่ผมไม่ได้ซักเลยเป็นเดือนนะครับ
เหรอ คุยเธอหอมดีนะคุยเธอเต้
ผมไม่รู้ว่าหอมหรือเหม็นครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อาบน้ำช่วงนี้ฮะงานยุ่ง
ไม่ก็เต้ส่งมาให้ดูหน่อยเลย
อะไรนะครับ
ส่งมาให้ดูหน่อย
พี่เป็นอะไรมากป่ะครับผม เป็นอะไรมากป่ะครับพี่พบแพทย์บ้างหรือเปล่าครับ
ไม่ ไม่ ต้นอยากเห็นของเธอใส่กางเกงดำไง
อ๋อต้องไปกดดูใน YouTube นะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
แล้ว เดี๋ยวต้นจะไปหาเต้นะ
มาหาที่ไหนครับผม
ก็ไปหาอยู่แถวไอ้ อยู่ไปหาอยู่ที่พัทยาไงที่เต้ขายรถไง
อ๋อตอนนี้ผมย้ายมาอยู่บราซิลแล้วฮะ
นะ
ผมไปมาอยู่บราซิลแล้วตอนเนี้ย รู้จักไหมครับ
ปากีไม่รู้อ่ะ
บราซิลบราซิล
บราซิลตรงไหนอ่ะ
ครับใช่ครับ ไม่รู้จักประเทศบราซิลเหรอครับ
ไม่รู้จัก
อืม พี่ผมรบกวนพี่ไปพบแพทย์นิดหนึ่งเนาะกินยาบ้างพี่เนาะคือผมก็เป็นห่วงนะพี่นะ
ถ้าไม่เต้ไม่ทำตามต้นบอกนะต้นไปจะรูปเธอแชร์ให้หมดเลย ต้นก็จะเอา
เอารูป เอารูปอะไรแชร์ครับ
ไอ้นั่น รูปเธอเธอใส่กางเกงใส่เสื้อขาวใส่กางเกงดำไง ต้นชอบเธอนะเต้
อ๋อจะโพสต์ประจานใช่ไหมครับ โอ้ จะโชว์ประจานกางเกงขากางเกงดำเสื้อขาวใช่ไหมครับ
โพสเธอด้วยแหละรูปเธอด้วย
เหรอโพสต์ไปที่ไหนครับผมจะได้ไปกดไลค์ให้
ก็มีรูปมี นั่นแหละกด ประจานให้พวกคนทั่วไง
<laughs> ผมไม่ค่อยอยากดังครับแค่นี้ผมก็ดังพอแล้วครับ ถ้าพี่ไปประจานผมอีกผมก็แย่เลยนะครับ อืม พี่เป็นอะไรมากปะครับ
แล้วต้นชอบเธอเต้
อ๋อชื่อต้นใช่ไหมครับ
อยากได้กางเกงของเธอ
มีชื่อจริงไหมครับมีชื่อจริงไหม
ไม่มี
ไม่มีชื่อจริงด้วย เบอร์โทรนี้ติดต่อได้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่เต้โทรหา ติดต่อได้ตลอดเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมจะ
เต้ปิดมือถือนะ
ครับครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป ในโรงพักเนาะแล้วก็ให้เขาบันทึกประจำวันไว้เนาะเป็นหลักฐานว่า คุณโทรมาหาผมประมาณ วันหนึ่งประมาณเป็น10 รอบนะ ก็ถือว่าคุณคุกคามผมนะ เดี๋ยวให้จะให้
ไม่ถ้าเต้ไม่ทำตามถ้าเต้ไม่ทำตามต้นก็จะรูปเธอแชร์ให้หมดเลยถ้าเต้ก็จะเอา ต้นจะเอารูปเธอ
อย่างนี้ต้องลงพักแล้วมั้ง
ต้นทำไปว่าต้นชอบเธอ
ยัง อ๋อที่ทำไปว่าชอบผม
อยากอมกางเกงของเธอ อยากได้กางเกงดำของเธอมาอม
อืม โอ
มาหอม้คน
โอ้ ผมว่าต้องพบแพทย์นิดหนึ่งนะฮะนะฮะ หายากินบ้างครับ
จริงนะเต้
หาครับหายากินบ้างเนาะเป็นห่วง อืมเพราะว่า
ถ้าเต้ไม่ทำตาม
อืม ครับ ก็ผมอยากให้พี่หายากินบ้างนะฮะเป็นห่วง คือผมก็ไม่ได้รู้จักพี่เป็นส่วนตัวนะ
ไม่ใช่หรอกเต้ ต้นก็ทำอย่างนี้ ต้นก็ทำอย่างนี้ตั้งหลายคนแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เขาก็เอาซื้อกันอืม
อ๋อทำแบบนี้ตั้งมาหลายคนแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ทำไมพี่ถึงทำอย่างนั้นนะครับเพื่ออะไรครับ
ก็ ต้นอยากได้กางเกงของไง
อ๋อก็เล
เหมือนของเต้อะ
ยไปทำเขา
ก็เหมือนของเต้ไงก็เหมือนของเต้ไงเต้ต้นก็อยากได้กางเกงดำของเต้ไง
อ๋อก็เลยไปทำเขาทำมากี่คนแล้วฮะ
ก็ให้เขาเงินเขานะไม่ได้ใช่ไหมไม่ให้เงินเขานะเต้
อ๋อให้เงินเขาด้วยอ๋อ
ถามเขาเขาอยู่ที่ไหน
ได้อมควยเขาด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ้อย่างนั้นต้องไปแถวพัดพงเนาะ อย่างนั้นก็ต้องไปแถว
ต้นอยากอมควยอยากอมของเต้อ่ะ
ครับ โอ้
อยากได้กางเกงของเต้ด้วย
โอ้เหรอครับ อ่ะหนักนะครับเนี่ยครับหนักนะครับ <laughs> สงสัย
เมื่อกี้ดูในยูทูบ มองเบ้ากางเกงดำเต้อ่ะอยากอมควยเต้
โอ้ โอ้ผมว่าอาการหนักนะครับไปพบแพทย์นิดหนึ่งเนาะไปหายาหาสมุนไพรกินสักหน่อยนะฮะจะได้หายนะครับเป็นห่วงนะครับ ไปหาพวกตะไคร้นะฮะ
แล้วก็ชวนพ่อมึงไปด้วยนะ
ครับ เดี๋ยวไปหาตะไคร้
ชวนพ่อมึงไปด้วย
ไปต้มนะสมุนไพรนะฮะใบมะกรูดใบมะนาวก็ต้มนะฮะ จะได้ดีขึ้นนะครับ
ชวน ทำไมพูดอย่างนี้เต้
เออแล้วโทรมาหาผมทำไมอะครับจุดประสงค์เพื่อ
ไม่ก็เต้อยากได้กางเกงดำของเต้ไง
ผมไม่ได้ขายกางเกงครับผมขายรถครับผม
เขารู้แล้วว่าไม่ได้ขายกางเกงอ่ะแต่ต้นอยากซื้อกางเกงดำของเธอเธอก็
อยากได้กางเกงนะครับไปแถวตลาดไหมครับแถวตลาดไหม
ใช่
เยอะแยะเลย เนาะ
ให้ต้นไปหาเธอได้ไหมอะเต้
มาที่ไหนครับ
ก็มาอยู่นั่นแหละจากพัทยาเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมให้ ให้พวกพี่ผมโทรหาเนาะ เออแล้วก็ให้พวกพี่ผมโทรหา
ใช่อ่ะ
เบอร์นี้ติดต่อได้ตลอดเนาะ
ให้ใครโทรติดต่อ
เดี๋ยวผมให้พวกพี่ผมติดต่อไปครับ เพราะผมก็มีคิวงานเยอะครับ ตอนนี้ยังไม่ว่างก็ต้องไปถ่ายรายการหลายที่นะฮะ เนาะเดี๋ยวผมให้ผู้จัดการผมให้เลขาผมไปโทรกลับเนาะ
ไม่ ไม่ ไม่อยากอมคุยเต้อยาก อยากกินกางเกงในเต้ด้วย
อยากกินเกงในด้วยเหรอครับ
ใช่
กางเกงในผมไม่ใช่ต้มยำนะฮะ
ไม่ก็คุยเธอติดกางเกงในไง
มันจะกินได้ยังไงครับ อะไรนะฮะ
เพราะว่าคุยเธอติดกางเพราะว่าคุยเธอติดกางเกงในไงอยากกินกางเกงใน ถ้าต้นได้เต้นะเต้ต้นก็จะกินกางเกงในของเธอไง
โอ้โหแล้วมันจะย่อยได้ไหมฮะเนี่ย กระเพาะพังแน่เลยครับ จะมีพวกแบคทีเรียมีโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ
คุยเต้ไม่หอม
โอ้ตายแล้วตายแล้ว เต็มที่นะฮะเต็มที่ฮะแล้วเอาที่สบายใจนะครับ เนาะฮะโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะฮะที่โทรมาเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
ขอบคุณนะพ่อนะ
ครับ
พ่อ
ครับสวัสดีครับ
ไปขอบคุณพ่อมึงไป
อะไรนะฮะ อะไรนะครับ
ขอดูครับผมว่าโทรมากี่สายเรามาดูกันนะครับ
อันนี้วันนี้ครับวันนี้1สาย3สาย4สาย5สายครับแล้วก็มีเมื่อวานนะครับ มีเมื่อวานเดี๋ยวนะ เมื่อวานก็โทรมานะครับ ก็ มีข่มขู่ด้วยนะฮะข่มขู่ว่าจะเอา รูปพอดีผมไม่ได้รับสายนะครับผมเพราะผมก็ทำงานเนาะแล้วก็มีบุคคลคนนี้โทรมานะครับแล้วก็ผมก็เลยให้น้องผู้หญิงที่อยู่ในออฟฟิศนะฮะรับ แล้วก็บอกว่าถ้าผมไม่โทรกลับก็จะเอารูปประจานนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ารูปอะไรแล้วเราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับผมถือว่าบุคคลคนนี้คุกคามผมนะฮะแล้วก็โทรมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยฮะโทร2เบอร์คือพยายามที่จะโทรหาตลอดเลย ถ้าถามว่าผมรู้จักไหมไม่ได้รู้จักเขาบอกว่ารู้จักเขารู้จักผมที่ YouTube นะฮะเขาเห็นกางเกงดำตัวนี้นะฮะ เขามาขอ F นะฮะ CF กางเกงผม10,000 บาทนะฮะ10,000 บาท ผมก็ให้เขาไปหาที่ตลาดนัดหรือว่าไปหาตามห้างมันมีทั่วไปนะฮะ คงไม่ถึงหมื่นเนาะแต่ว่าเขาอยากได้กางเกงในผมไปดมด้วย นี่นะฮะปัญหาก็ถือว่าเขาคุกคามผมนะฮะก็คลิปนี้นะครับผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ก็ เพื่อที่จะ save ตัวเองนะฮะว่าผม ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะฮะถ้าเกิดว่าใคร เขาเอารูปผมไปโพสต์ประจานหรือว่าทำในสิ่งเสียหายก็ผมก็จะทำตามกฎหมายนะครับ โอเคครับผมครับ